ไปดูดราม่าที่เกิดขึ้นในงานมหกรรมงานช้างสุรินทร์ครั้งที่ 62 นะคะ ที่ไปเกณฑ์เด็กไม่ต่ำกว่า 30 คนมานั่งพับช้างกลางแดดทำให้มีเด็กบางคนเป็นลมค่ะ เหตุการณ์ดราม่านี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีการจัดงานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ครั้งที่ 62 ประจำปี 2565 โดยเฉพาะกิจกรรมบันทึกสถิติโลก Guinness World Records พับตุ๊กตาช้างจากผ้าพื้นเมืองสุรินทร์จำนวน 9,000 กับอีก 10 ชิ้นภาพนี้ค่ะแล้วก็เกณฑ์เด็กๆมานั่งพับกันกลางแดด
ครับ
มีทั้งนักเรียนนักศึกษาหลายคนเป็นลมนะคะ
โอ้โหคือไปนั่งกันกลางแดดเปรี้ยงเปรี้ยงล่มก็ไม่มีให้เขาไม่ให้อยู่ในที่ร่มเนี่ยต้องหามเปลกันแบบนี้มีแค่เสื่อนะปูกับพื้น
เนี่ย แล้วก็นั่งกลางแจ้งแบบนั้นคุณผู้ชม คือเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 5.2 โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุนะคะ บอกว่า เหรียญต่างมุมมองสถิติโลกที่ต้องแลกมากับการให้เด็กมาช่วยนั่งกลางแดด แล้วแต่จะมองละกันแดดร้อนๆให้เด็กนักเรียนไปนั่งพับกลางแดด ส่วนท่านนั่งให้กำลังใจ พร้อมทั้งโพสต์คลิปนาทีที่ต้องหามคนเป็นลมไปปฐมพยาบาล
เนี่ย
แล้วก็ไม่ได้เป็นลมแค่คนเดียวนะคะหลายคนหลายสิบคน
ครับ นี่
ส่วนนี้คือผู้ใหญ่ ที่เขาบอกท่านใช่
คนที่จัดงาน ไปนั่งในร่มนั่งอยู่ในอัฒจันทร์
นั่งอยู่ตรงเนี้ย
แต่ว่าให้เด็กๆมานั่งกลางแดด
ค่ะน้องๆเขาก็ต้องเอาหมวกเอาร่มมากางกันแต่สุดท้ายมันทนไม่ไหวคุณผู้ชมร้อนทะลุเกือบ 40 องศาเลยนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ภาพที่ปรากฏในโลกโซเชียลผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาจากหลากหลายสถาบันที่ถูกบังคับให้เข้าร่วมกิจกรรมบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความไม่พอใจของน้องๆนักศึกษาแล้วก็นักเรียนผู้ปกครองด้วยนะคะที่บอกว่าโอ้โหทำไมต้องเอาลูกเขาอะมานั่งทรมานมากลางแดดแบบนี้หลายชั่วโมงบางโรงเรียนคุณผู้ชมยังเอาคะแนนกิจกรรมมาขู่เพื่อให้นักเรียนมาเข้าร่วมไม่ให้ได้ด้วยนะคะ
โอ้
นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานว่าผ้าพื้นบ้านที่ใช้ทำกิจกรรมเนี่ยก็ถูกบังคับให้ซื้อไม่ได้มีการสนับสนุนจากภาครัฐแต่อย่างใดและที่เป็นกระแสดราม่ามากที่สุดก็คือการที่ได้รับรายงานว่ามีเด็กนักเรียนนักศึกษาเป็นลมกลางแดดมากกว่า 30 ชีวิตเพราะว่าต้องไปนั่งกลางแดดแบบนี้กว่า 4 ชั่วโมงทำให้ผู้ปกครองต่างมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากต่างก็ต้องการคำตอบนะว่าทำแบบนี้ใครได้ประโยชน์กันแน่เนี่ยค่ะน้องๆก็ทนไม่ไหวนะคะต้องแบกเข้ามารักษากันแบบนี้เป็นลมหลายคนเลยค่ะ
โอ้โห หามกันเพียบใครได้หน้างานเนี้ยแล้วหนึ่งเลยใครเป็นคนบังคับให้เด็กไปคุณหาสถานที่ที่มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไม่
ค่ะ
แบบมีร่มอะไรให้เขาหน่อยก็ยังดีนะแล้วสองก็คือคำถามที่สำคัญทำไมให้เด็กจ่ายค่าผ้าเอง
อันนี้แหละ
อ้าวไหนบอก ทำสถิติโลกไม่ใช่เหรอควรจะมีการสนับสนุนไม่ใช่เหรอทำไมให้เด็กจ่ายเงินเองอะ แล้วหรือไม่อย่างนั้นทำไมไม่ให้เด็กไปนั่งบนอัฒจันทร์แล้วคุณไปให้กำลังใจข้างล่าง
อย่างนั้นก็ได้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะถ้าคิดอีกนิดนึงอ่ะจัดกลางคืนก็ได้นะ
บนอัฒจันทร์ก็โล่งนะผมก็เห็นอยู่
โอ้ฝั่งนั้นอ่ะแต่ก็โดนแดดอยู่ดี
แต่
อ้าวก็กลายเป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ
มันมีคำถามตามมาเยอะนะฮะว่าบริหารจัดการได้ดีกว่านี้หรือไม่แล้วมันสมควรไหมกับการทำแบบนี้เด็กจ่ายเองหรือเปล่านะครับ